นิยายเสียงเรื่อง หนีรัก บทที่ 59 แดนไทยกับไพลินพักที่โรงแรม ครบสัปดาห์แล้ว ระหว่างที่อยู่ด้วยกัน เขาให้เกียรติหญิงสาวทุกอย่าง คอยดูแลไม่ให้ขาดตกบกพร่อง บางครั้งคิดน้อยใจที่ไพลินนิ่งมาก ถึงจะให้ความสนิทสนมกับเขาเหมือนว่าจะมีใจ แต่ก็นิ่งเกินไป ยิ่งเวลาที่ทำงานเหมือนไม่มีเขาอยู่ด้วยเลย เป็นอะไรไปคะ เงียบจัง ไพลินเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศภายในห้องเงียบเชียบ ปกติแดนไทยจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขา และเรื่องงานให้เธอฟังตลอด กลัวหนูพายรำคาญ เดี๋ยวไม่มีสมาธิทำงาน แดนไทยที่นอนอยู่ข้างๆ เธอตอบเบาๆ ไม่รำคาญหรอกค่ะ กลัวคุณเบื่อมากกว่า วันๆนั่งๆนอนๆเฝ้าฉันทำงาน ไพลินวางมือจากการทำงานเอียงตัวมามองคนที่นอนข้างๆ อยู่แบบนี้ทุกวันตั้งแต่ขึ้นจากเกาะ ขอดูมือหน่อยได้ไหม ทำไมขยันจังเลย ตั้งใจจะทำถึงเมื่อไหร่กันเชียว ไม่เบื่อหรือไงนะ ไพลินยื่นมือให้เขาอย่างว่าง่าย เท่าเอาคนที่นอนอยู่ยิ้มจนตาหยี ดึงมือของไพลินมาวางไว้ที่ตรงหัวใจตัวเอง ข้างนี้ใช่ไหมที่ซน หายดีแล้วนะ เขาถามทั้งที่หลับตาอยู่ หายดีแล้วค่ะ ทำงานได้สบายๆเลย วันพรุ่งนี้เรากลับบ้านสวนกันดีกว่านะคะ ฉันคุยกับช่างแล้วเรื่องบ้าน เดี๋ยวเขาจะส่งงานให้ทางไลน์ สร้างได้สักประมาณ 50% ค่อยลงมาดู ได้เลยครับ งั้นพี่เก็บของดีกว่านะ แดนไทยลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ใจเขาอยากกลับบ้าน อยากพาไพลินไปหาพ่อกับแม่ ฉันเก็บพับแยกไว้แล้วค่ะ แค่จัดใส่กระเป๋า เดี๋ยวพวกงานนี่ คืนนี้น่าจะเสร็จ พรุ่งนี้ต้องไปส่งที่ไปรษณีย์ให้ลูกค้า แดนไทยทำหน้าที่เตรียมกระเป๋า เขาช่วยไพลินเก็บผ้าที่พับแล้วใส่กระเป๋า และจัดเตรียมสัมภาระอย่างอื่น พยายามช่วย ไม่อยากให้หญิงสาวเหนื่อย ส่วนตัวเขาคิดว่าเรื่องงานบ้านงานเรือนไม่จำเป็นที่จะต้องให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายทำคนเดียว เรื่องเลี้ยงลูกอีกอย่าง ต้องช่วยกัน ไม่งั้นผู้หญิงจะเหนื่อยแย่ สำหรับเขาช่วยได้ทุกอย่าง อาหารเขาก็ทำได้ ซักผ้ารีดผ้าทำได้หมด เก็บของไปยิ้มไปอย่างอารมณ์ดี กว่าจะเก็บทุกอย่างลงกระเป๋า ไพลินก็ทำงานเสร็จ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อน เขาสังเกตว่า ไพลินไม่ใช่คนช่างพูด ชอบอยู่เงียบๆคนเดียว ถ้าว่างก็หางานทำมีความสุขกับการทำงาน บางทีเงียบจนเขาเกรงใจ แรกๆเขาไม่กล้าทำอะไรเลย กลัวว่าจะเป็นการรบกวน หลังๆมาเริ่มชิน และพยายามเรียนรู้ที่จะอยู่กับไพลินให้ได้ วันต่อมาหลังจากที่ไพลินไปส่งงานให้ลูกค้าแล้ว ทั้งสองคนเดินทางเข้ากรุงเทพทันที เราต้องแวะบ้านคุณก่อนใช่ไหมคะ ครับ พี่คิดไว้แบบนั้น แต่ถ้าหนูพายไม่อยากแวะก็ไม่เป็นไรนะ ไปบ้านสวนเลยก็ได้ ได้ยังไงล่ะคะ น่าเกลียด ต้องแวะไปไหว้คุณลุงกับคุณป้าก่อน พี่ดาด้วย เรามาถึงกรุงเทพทั้งที ไม่แวะได้ยังไง น่าเกลียดตายเลย คุณก็ด้วย จะตามฉันอย่างเดียว เดี๋ยวคนแก่น้อยใจนะคะ พ่อแม่ครอบครัวสำคัญที่สุดแล้ว ขอบใจนะหนูพายที่เข้าใจพี่ ที่บ้านคงดีใจ นี่พี่ไม่ได้บอกนะว่าเรากลับมา เอ้า เหรอคะ ฉันก็ไม่ได้คุยกับพี่ดาเลย มัวแต่ยุ่งกับคุยกับลูกค้า พี่เพิ่งบอกหนูดาเมื่อตอนขึ้นเครื่อง เดี๋ยวหนูดาจะมารับเราที่สนามบิน ไม่นานทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงสนามบิน ดารณีมารออยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว แดนไทยสั่งให้ดารณีใช้รถตู้มารับ เพราะสัมภาระทั้งสองคนค่อนข้างเยอะ แค่อุปกรณ์ทำงานของไพลินก็เกือบครึ่งรถแล้ว ตลอดการเดินทาง ไพลินแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แดนไทยดูแลทุกอย่าง น้องพาย เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม พี่คิดถึงจังเลย ดารณีเดินเร็วเข้ามาหาแดนไทยและไพลินทันที ที่ทั้งสองเดินออกมา สวัสดีค่ะพี่ดา สบายดีค่ะ คิดถึงเช่นกันค่ะ พี่ดาสบายดีนะคะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ น้องพาย เพราะต้องทำงานแทนพี่แดนทุกอย่างเลย งานเยอะมากๆ น่านะ เดี๋ยวพี่มีรางวัลให้ อยากได้อะไรบอกมาเลย แต่ตอนนี้กลับบ้านกันดีกว่า คิดถึงพ่อกับแม่จัง จริงเหรอคะ นึกว่าจะลืมที่บ้านแล้ว ดูหน้าตาพี่แดนมีความสุขมากเลย ดาดีใจด้วยนะคะ แดนไทยยิ้มปากกว้าง แอบมองคนที่ยืนข้างๆ ก็ยังนิ่ง ช่างเถอะ แค่นี้เขาก็พอใจและมีความสุขมากแล้ว ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ดารณีและไพลินมีเรื่องคุยกันตลอดเวลา แดนไทยนั่งฟังเพลิน เขาชอบฟังเสียงไพลินเวลาพูด แต่เวลาอยู่กับเขาต้องชวนคุยบ่อยๆ ผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกัน ไม่รู้มีเรื่องอะไรคุยกันนักหนา สองสาวเข้ากันได้ดี เขาโล่งใจ พ่อกับแม่เขาก็เอ็นดูไพลิน เอ็นดูมากกว่าลูกของตัวเองด้วยซ้ำ เขาสบายใจ คงไม่มีปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ แดนไทยคิดไปเรื่อยเปื่อย ยิ้มไปตลอดทาง อิจฉาพี่แดนนะคะ ช่วงนี้มีความสุขจังเลย อิจฉาพี่ทำไม ก็หาแฟนสิ จะได้มีความสุข แหม หาได้ง่ายๆก็ดีสิคะพี่แดน กลัวว่าจะไม่ดีนะสิ ไพลินนั่งฟังสองพี่น้องคุยกันไปจนถึงบ้าน คุณทัศเทพและคุณดารุณีรออยู่แล้ว แดนไทยแทบจะเดินประกบไพลินเข้าบ้าน สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้า บุญรักษาลูกหนูพาย ไม่คิดไม่ฝันว่าตื่นเช้ามาวันนี้จะได้รับข่าวดีขนาดนี้ มา หนูพายขอป้ากอดทีลูก คิดถึงเหลือเกิน ต่อไปไม่ต้องไปไหนแล้วนะลูก หมดเคราะห์หมดโศกกันสักที คุณดารุณีลูบหลังลูบไหล่ไพลิน และโอบกอดอยู่อย่างนั้น แม่ครับ ลูกแม่อยู่ตรงนี้นะครับ หนูดา สงสัยเราจะตกกระป๋องแล้วล่ะ แม่เหอะลูกคนใหม่ ก็หนูพายเขาน่ารัก แดนยังรักเลย และจะไม่ให้แม่รักและเอ็นดูน้องได้ยังไงล่ะลูก มากันก็ดีแล้วลูก อยู่ไกลกันก็คิดถึง สบายใจได้เลยนะหนูพาย ถ้าแดนไทยนิสัยไม่ดีอีกคราวนี้ พ่อกับแม่จะพาหนูพายหนีเอง ปล่อยให้อยู่คนเดียวไส้เข็ด จริงๆพ่อว่า1 ปียังน้อยไปนะ เป็นพ่อไม่ได้ จะไปสัก5 ปี10 ปี ดัดนิสัยให้เข็ดเลย โธ่พ่อครับ ยังไม่ทันไรเลย ทุกคนเข้าข้างหนูพายกันหมด นี่ผมเป็นลูกนะครับ แม่รู้ละพี่แดน ถ้ายังทำนิสัยเหมือนเดิม หรือทำไม่ดีอีก พวกเราจะพาน้องพายหนีไปไกลๆเลย ปล่อยให้พี่แดนอยู่คนเดียว ครับครับ ผมขอโทษทุกคนครับ ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว จะจำจนตายเลย ทุกคนหัวเราะออกมาพร้อมกัน นานแล้วตั้งแต่ไพลินหายไป ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทุกคนเปล่งเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างมีความสุข เอาละลูก มากันเหนื่อยๆ ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนกันเถอะ มื้อเที่ยงก็ลงมากินข้าวกันด้วยนะ แดนไทยกับดารณีช่วยไพลินขนสัมภาระไปส่งที่ห้องนอนห้องเดิมที่หญิงสาวเคยพัก เดี๋ยวพี่มานะครับ ขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวพี่มาช่วยจัดของไพลินรู้ว่าแดนไทยไม่อยากห่างเธอ ดีใจที่เขาไม่มาตอแยและวุ่นวายกับเธอมากนัก ยอมไปห้องของตัวเองดีๆ หญิงสาวอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวใหม่ หลังจากนั้นก็จัดสัมภาระ เธอยังไม่แน่ใจว่าจะต้องอยู่ที่นี่กี่วัน ใจเธออยากกลับบ้านสวนเร็วๆ แต่ก็เกรงใจครอบครัวเขา เพราะถ้าเธอกลับแดนไทยต้องตามไปกับเธอแน่ๆยังไม่ทันครบ1ชั่วโมง แดนไทยก็มาเคาะประตูห้องของเธอ หนูพาย ให้พี่ช่วยจัดนะ จะได้เสร็จเร็วๆเดี๋ยวจะได้เวลากินข้าวกลางวันแล้ว กลายเป็นแดนไทยที่จัดของให้ไพลินเขาไม่ให้เธอทำอะไร แค่บอกว่าให้เอาอะไรไว้ตรงไหน และเขาก็พอรู้ว่าอุปกรณ์อะไรวางตรงไหน ได้บ้าง เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้หญิง ดีมากค่ะขอบคุณนะคะ ไม่ต้องขอบคุณหรอกพี่เต็มใจ เห็นไหม พี่เรียงเหมือนหนูพายทำเองเลย ฝีมือสุดๆไพลินถอนหายใจเบาๆกับอาการคลั่งรักคลั่งเธอของแดนไทย บทจะร้ายก็ร้ายบทจะรักก็รักซะจนมากเกินไป ว่าแล้วพี่แดนต้องมาอยู่ห้องน้องพาย ซื้อหวยทำไมไม่ถูกนะ แม่ให้มาตามไปกินข้าวกลางวันค่ะ วันนี้แม่ลงมือเองเลยนะ ต้อนรับน้องพายกลับบ้าน คนแก่สองคนตื่นเต้นใหญ่เลย ดารณีเคาะประตูห้องโผล่เข้ามาแค่ส่วนบน เรียกพี่ชายและว่าที่พี่สะใภ้ลงไปกินข้าว คงต้องเป็นอย่างที่เธอคิดแหละ เพราะดูว่าพี่แดนของเธอจะไม่ยอมปล่อยน้องพายให้หนีหายไปจากชีวิตของเขาอีกเป็นแน่ และไพลินก็ดูอ่อนลงมาก ดารณีเอาใจช่วยทั้งคู่ให้ได้ลงเอยกันเร็วๆนี้ อิจฉาพี่แดนจังเลยอ่ะดูมีความสุขมากต่างกับเมื่อก่อน ไม่ต้องอิจฉาพี่หรอกรีบหาสิและจะรู้ว่ามันดียังไง โธ่ก็พี่แดนใช้งานยังกับทาสจะมีเวลาหาที่ไหนล่ะคะ แล้วคุณมาร์คล่ะคะพี่ดา ไม่สงสารเขาหน่อยเหรอ เขารอนานแล้วเหมือนกันนะคะ เมื่อคราวที่พายแวะไปเที่ยวรัสเซีย พายเจอเขานะคะ ดูเขาแคร์พี่ดามาก ว่าไงนะ มาร์คไหน คนที่ชอบคุยกับหนูพายนั่นน่ะเหรอ แดนไทยหูผึ่ง ใช่ค่ะ คุณมาร์คเขาชอบพี่ดาตั้งแต่คราวนู้นแล้ว เขาโสดนะคะ พายแวะไปเยี่ยมเขาที่บ้านด้วย เขาอยู่กับแม่พ่อ ครอบครัวเขาคล้ายบ้านเรา ยังอยู่ด้วยกันครบทุกคนเลยค่ะ เขาดูแลพ่อกับแม่เขาดีมาก แม้ น้องพายพี่ก็งานเยอะไม่ค่อยมีเวลาคุยกับเขา งานทางโน้นเขาก็มี ทางนี้ก็งานเยอะค่ะ ทำไมพี่ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย นี่สองสาวรู้กันแค่สองคนเหรอ พี่เข้าใจว่าเขาชอบหนูพายซะอีก หลงหึงมาตั้งนาน ทำไมไม่เล่าให้ฟังบ้างเลย ก็เล่าแล้วนี่ไงคะ ดาก็คุยกับเขาเรื่อยๆค่ะแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาไม่กล้ามาที่บ้านด้วย ทำไมล่ะคะพี่ดา ตอนนี้เขาอยู่มาเลเซียนะคะ ทักมาหาพายเมื่อวันก่อน ใช่จ้ะ อีก2 วันเขาจะมาไทย ดีเลย งั้นพายขอเลี้ยงข้าวคุณมาร์กนะคะ ไปด้วยกันนะคะคุณ ไพลินหันไปเกาะแขนแดนไทย ทำไมไม่ชวนมาบ้านเราล่ะหนูดา พ่อกับแม่จะได้รู้จัก ไม่ต้องคิดมากหรอก ชวนเลย ชวนมาได้ด้วยเหรอคะ แล้วพ่อกับแม่จะว่ายังไงคะพี่แดน ดารณีลังเล จะไปกลัวอะไร พาเข้ามาให้ทุกคนรู้จัก ให้เขาได้รู้จักกับครอบครัวเรา พี่เชื่อว่าพ่อกับแม่จะดีใจซะอีก ลูกสาวจะขายออก จริงค่ะพี่ดา สงสารคุณมาร์กนะคะ นิสัยเขาต่างจากฝรั่งทั่วไป อ่อนโยนเหมือนคนไทยมากกว่า จริงน้องพาย พี่ก็คิดแบบนั้น เขาอ่อนโยนมาก ที่โต๊ะอาหารทุกคนพร้อมหน้ากัน ประมุขของบ้านทั้งสองคนหน้าตาสดชื่นแจ่มใส มีชีวิตชีวามาก พ่อคะ วันมะรืนดามีเพื่อนมากินข้าวที่บ้านนะคะ เป็นผู้ชายและเป็นต่างชาติค่ะ คุณทัศเทพและคุณดารุณีมองหน้ากัน หันไปมองหน้าลูกสาวคนเล็กไม่วางตา มาสิ มาเลย บอกเขาว่าพ่อกับแม่อยากเจอ เห็นไหม เวลาที่เรามีเรื่องดีๆเข้ามา มันมักจะตามกันมาเสมอ อย่าบอกนะว่าเขามาชอบลูกสาวเรา ใช่ครับพ่อ คนที่ผมคิดว่าเขาชอบหนูพายนั่นแหละ จริงๆแล้วเขาสนใจหนูดา แต่เข้าทางหนูพาย เพราะเห็นว่าสนิทกัน แปลกนะ คนต่างชาติส่วนมากเขาไม่ค่อยกลัวอะไร มีอะไรก็พูดเลย มาร์ค เขาเป็นคนขี้เกรงใจค่ะ ครอบครัวเขาลักษณะนิสัยคล้ายคนไทย อ่อนโยนกันทุกคนเลยค่ะ เมื่อคราวที่พายไปต่างประเทศ แวะไปเยี่ยมเขา น่ารักมากค่ะ อยากเห็นอยากรู้จักแล้วสิ ทำไงดีคะคุณพี่ ถ้าเรามีลูกเขยเป็นต่างชาติ แล้วถ้ามีหลานเขาจะให้เราเลี้ยงหลานไหม นี่หนูดาต้องไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศไหมเนี่ย บ้านเขาทำมาหากินอะไร แม่คะ ยังไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ดาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาชอบดาขนาดไหน แต่ที่เขาเล่าให้ฟัง เขามีโรงแรมและร้านอาหารอยู่ที่อังกฤษนะคะ โรงแรมและร้านอาหารอยู่ในเมือง น้องสาวกับน้องชายเขาดูแล ส่วนตัวเขาอยู่นอกเมือง ทำโรงแรมและก็ร้านอาหารเล็กๆอยู่กับพ่อแม่ค่ะ แหม รู้ละเอียดกว่าพายนะคะเนี่ย แสดงว่าคุยกันบ่อย ดารณียิ้มเขินอาย เธอไม่เคยคิดเรื่องการมีครอบครัว ชอบและอยากใช้ชีวิตเหมือนไพลินมากกว่า ยิ่งหน้าที่การงานต้องรับผิดชอบมากมาย ยิ่งทำให้ไม่ค่อยมีเวลา แต่มาร์คบอกว่าเขารอได้ ช่วงที่ไพลินหายไป มาร์คคอยส่งข่าวบอกเล่าเรื่องราวของไพลินกับเธอเสมอ ทำให้ไม่เป็นห่วงไพลินมาก แต่เธอก็ไม่เคยพรั่งพรายให้ใครรู้เรื่องของไพลิน อยากดัดนิสัยพี่ชาย มาร์คเคยเดินทางมาเมืองไทยหลายครั้ง ก็แค่เพียงนัดพบกัน หลังๆมาเขารุกหนัก เขาอยากมาพบครอบครัว อยากสานสัมพันธ์ เขาบอกว่าเจอคนที่ใช่แล้วก็อยากสร้างครอบครัวอยากแต่งงาน หลังทุกคนกินข้าวมื้อกลางวันอิ่มแล้ว ไพลินกับดารณีขึ้นไปข้างบน เหลือ3คนพ่อแม่ลูกรวมตัวกัน ทุกคนตื่นเต้นกับข่าวใหม่ แดนไทยเล่าเรื่องที่เพิ่งรู้จากไพลินให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมให้คุณอัมพลหาข้อมูลนายฝรั่งนั่นแล้ว หนูพายบอกว่าเขาโสด สนิทกันดีกับหนูพาย แม่จำได้แล้ว ฝรั่งหน้าหล่อตัวสูง คนที่ลูกหึงเขา ต้องคนนั้นแน่ๆเลย แม่ว่าแล้ว เขาไม่ได้ชอบหนูพาย ท่าทางเขาพูดคุยกันเหมือนเพื่อนมากกว่า ไม่คิดว่าเขาจะมาสนใจลูกสาวเรา แม่ครับ คุณอำพลส่งข่าวแล้ว ผมว่าสิ้นปีนี้ต้องสมนาคุณให้กับทนายของเราแบบจัดเต็มแล้วนะครับ ข่าวเร็วมาก แดนไทยส่งข้อมูลของนายฝรั่งให้พ่อกับแม่ดู นี่ไม่ใช่โรงแรมเล็กๆธรรมดานะ พื้นฐานครอบครัวเขาก็ใช้ได้ การที่จะมีโรงแรมและร้านอาหารในเมืองใหญ่ไม่ใช่ง่ายๆเลย มีมาตั้งแต่รุ่นทวดนู่นแน่ ไม่ธรรมดานะ ว่าที่ลูกเขยเรา คุณทัศเทพดูรายละเอียดของมาร์คอย่างสนใจ คุณทัศเทพและคุณดรุณียิ้มอย่างมีความสุข ที่ลูกๆต่างก็มีคนรัก ความหวังของพ่อกับแม่ก็คืออยากให้ลูกๆเจอคู่ชีวิตที่ดี เป็นเนื้อคู่กัน อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า เหมือนพ่อกับแม่ และที่สำคัญ อยากเลี้ยงหลาน อยากรู้ว่าหลานจะหน้าตาเหมือนใคร จะเลี้ยงยากไหม สารพัดที่จะคิด แต่อย่างน้อยก็ยังมีความหวัง ถึงคู่ของแดนไทยกับไพลินจะยังไม่ชัวร์ แต่ก็เกือบ 100% ผู้ใหญ่มองออก อาจต้องใช้เวลานิดนึง ผู้หญิงดีๆคิดเยอะกับทุกเรื่อง คุณดรุณีเข้าใจไพลิน ดีใจและตื่นเต้นยิ่งกว่าที่ได้ยินว่าลูกสาวคนเล็กมีคนมาชอบ แดนไทยขอตัวขึ้นไปข้างบนแล้ว สองสามีภรรยายังคงนั่งพูดคุยกันต่อ เรื่องของลูกชายและลูกสาว คุณทัศเทพคิดถึงขนาดว่าต้องจัดการแบ่งมรดกให้กับลูกทั้งสองคนให้เป็นสัดส่วน ส่วนคุณดรุณีกำลังคิดว่าจะต้องจัดแบ่งเครื่องประดับที่มีอยู่ให้ว่าที่สะใภ้ คิดเลยไปไกลว่าหลานแต่ละคนออกมาหน้าตาจะเหมือนใคร ความสุขของคนเป็นพ่อและแม่ก็มีแค่นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาก็เพื่อลูกเพื่อหลานทั้งนั้น